เทศบาลเมืองสิงหนคร พื้นที่โดยประมาณ 33.9 ตารางกิโลเมตร ประชากรจำนวน 40,022 คน ประชากรแฝงประมาณ 5,000 คน ส่วนข้อมูลด้านบุคลากรของเทศบาลจำนวน 117 อัตรา พนักงานจ้างตามภารกิจ 27 อัตรา พนักงานจ้างทั่วไป 152 อัตรา ด้านรายได้รายจ่าย ปีงบประมาณพ.ศ. 2566 รายได้ของท้องถิ่น 273,723,204.60 ส่วนรายจ่ายของท้องถิ่น 255,499,432.13 เทศบาลมีประเด็นปัญหาที่สำคัญที่จะต้องมีการดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วนคือ 1. ปัญหาความยากจน 2. ปัญหายาเสพติด และ 3. ปัญหาอาชญากรรม เพื่อแก้ไขปัญหาทั้ง 3 ประเด็นนี้ จึงนำไปสู่การกำหนดวิสัยทัศน์ของเทศบาลคือ สิงหนครรุ่งเรืองสู่เมืองปลอดภัย โดยมีการจัดทำโครงการสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเกณฑ์ชี้วัดการบริหารการจัดการที่ดีทั้ง 6 ด้านประกอบด้วย 1. ด้านดำเนินงาน ด้านที่สะท้อนประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการบริหารจัดการ โครงการจัดซื้อกล้องโทรทัศน์วงจรปิด CCTV พร้อมติดตั้ง ผลการดำเนินงาน ผู้มารับบริการเฉลี่ยต่อเดือนประมาณ 20 ราย และสามารถนำข้อมูลที่ได้จากการดูกล้องโทรทัศน์วงจรปิด CCTV ไปใช้ในการดำเนินคดีเฉลี่ย85% 2. ผลการดำเนินงานด้านความรับผิดชอบและการตอบสนองการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น ผลการดำเนินงาน ประชาชนมีความพึงพอใจและปัญหาต่างๆที่ได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็ว ไม่มีการร้องเรียนซ้ำ โดยในรอบปีที่ผ่านมา มีผู้มาใช้บริการและได้รับการแก้ไขจำนวน 187 ราย 3. ผลการดำเนินงานด้านสะท้อนความโปร่งใสของอบท. โครงการมาตรการ No Give Policy ผลการดำเนินงาน ผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกสภาท้องถิ่น และบุคลากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่พบปัญหาการทุจริต หรือการกระทำความผิดกฎหมาย 4. ผลการดำเนินงานด้านส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน โครงการจัดทำแผนชุมชน ผลการดำเนินงาน ได้นำปัญหาความต้องการของประชาชนในชุมชนต่างๆ บรรจุในแผนพัฒนาท้องถิ่นของเทศบาล และได้จัดสรรงบประมาณเพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในชุมชนได้อย่างทั่วถึงและตรงตามความต้องการจำนวน 322 โครงการ 5. ผลการดำเนินงานด้านความมีนิติธรรมและการกระจายอำนาจของอบท.โครงการให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายและทะเบียนราษฎรและรับเรื่องราวร้องทุกข์ ผลการดำเนินงาน จากการประเมินพบว่าประชาชนผู้รับบริการมีความพึงพอใจในระดับมากถึงมากที่สุด 6. การดำเนินงานด้านความเสมอภาคและการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม โครงการจัดบริการดูแลระยะยาวสำหรับผู้สูงอายุและบุคคลอื่นที่มีภาวะพึ่งพิง ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพ ผลการดำเนินงาน ปัจจุบันมีผู้สูงอายุและบุคคลอื่นๆที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงในระบบการดูแลระยะยาว LTC ทั้งหมดมีจำนวน 409 คน มีการติดตามเยี่ยมประเมินผลโดยทีมคณะกรรมการบริหารศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน เทศบาลเมืองสิงหนคร ในส่วนนวัตกรรมได้นำเสนอโครงการดังต่อไปนี้ ความเป็นมาของโครงการ ปัญหาความยากจนนับเป็นปัญหาที่สำคัญที่สุดของเทศบาลเมืองสิงหนคร ข้อมูลไทย QM พบว่า ประชาชนมากกว่า 5,481 ครัวเรือน หรือมากกว่า41%มีปัญหาความยากจน อันเนื่องมาจากประสบปัญหาความไม่แน่นอนทางด้านรายได้จากการประกอบอาชีพประมง เทศบาลจึงได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมา วัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำในทะเลสาบสงขลาและเป็นแหล่งอนุรักษ์สัตว์น้ำวัยอ่อน วิธีการกลยุทธ์การดำเนินการโครงการที่สำคัญ ในการดำเนินโครงการนี้ เทศบาลมีกลยุทธ์ที่สำคัญดังนี้ การสร้างเครือข่ายความร่วมมือโดยการแสวงหาความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆ ที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐเอกชน และภาควิชาการ ในการสนับสนุนข้อมูลที่เป็นประโยชน์ และเป็นรากฐานทางวิชาการ ให้กลุ่มสามารถใช้เป็นหลักฐานในการขับเคลื่อนงานอนุรักษ์อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้การส่งเสริมให้ชุมชนเป็นผู้แสดงหลักในการขับเคลื่อนและบริหารจัดการกลุ่ม เพื่อที่จะให้ชุมชนได้เรียนรู้การบริหารจัดการ และการสร้างความตระหนักให้เกิดความหวงแหนและความรักในชุมชนท้องถิ่น ประโยชน์ของโครงการนวัตกรรมที่เกิดขึ้นกับประชาชน พบว่ามีปริมาณปลาเพิ่มมากขึ้น ปลามีขนาดใหญ่ขึ้น และที่สำคัญ ประชาชนมีรายได้เพิ่มมากขึ้น จากแต่เดิมที่มีรายได้ 24,000 ถึง 40,000 บาท เพิ่มขึ้นเป็น 40,000 ถึง 55,000 บาทต่อเดือน ขึ้นอยู่กับฤดูกาลและสัตว์น้ำที่จับได้ เปรียบเทียบกันระหว่างก่อนและหลังการทำบ้านปลา นอกจากนี้กลุ่มอนุรักษ์ยังมีรายได้จากการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ โดยเฉลี่ยเมื่อหักค่าใช้จ่ายแล้ว เดือนละมากกว่า 5,000 บาท รูปธรรมที่สะท้อนความยั่งยืน และการขยายผลนวัตกรรมของโครงการนวัตกรรมท้องถิ่น บ้านปลามีชีวิต เป็นการดำเนินโครงการนวัตกรรมที่มีความยั่งยืนอย่างน้อย 5 ประเด็นด้วยกัน 1. ความยั่งยืนของบ้านปลาในเชิงโครงสร้าง จากเดิมที่ใช้วัสดุธรรมชาติ และต้องมีการสร้างหรือซ่อมบำรุงบ่อยๆ มาเป็นโครงสร้าง ตามธรรมชาติที่นับวันมีแต่จะเติบโตขึ้น 2. ความยั่งยืนด้วยการบริหารจัดการกลุ่มอนุรักษ์ ซึ่งหลังจากที่ได้มีการสร้างบ้านปลาแล้ว เทศบาลได้สนับสนุนให้มีกลุ่มอนุรักษ์ และบริหารจัดการพื้นที่เอง โดยเทศบาลเป็นพี่เลี้ยง และสนับสนุนงบประมาณ รวมถึงการประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายต่างๆ ซึ่งการบริหารจัดการกลุ่มโดยชุมชนนี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงนวัตกรรมอีกชิ้นหนึ่งที่น่าศึกษา โดยเฉพาะการเปลี่ยนถ่ายการบริหารจัดการกลุ่มจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งที่ผ่านมาได้มีการเปลี่ยนถ่ายผู้นำกลุ่มถึง 3 รุ่น โดยใช้เทคนิคการสร้างการเรียนรู้ให้กับผู้นำรุ่นหลังๆที่เกิดขึ้นมา ได้ทำหน้าที่แทนโดยยินยอมพร้อมใจของสมาชิกกลุ่ม ซึ่งที่ผ่านมาไม่พบความขัดแย้งใดๆ การเปลี่ยนผ่านเป็นไปด้วยความราบรื่น 3. มีการสร้างกฎกติกาชุมชนในเขตพื้นที่อนุรักษ์ ที่มีความยินยอมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง และในขณะนี้เทศบาลได้ประสานไปยังจังหวัด เพื่อให้กติกาชุมชนนี้มีผลทางกฎหมาย โดยให้จัดทำเป็นประกาศจังหวัดต่อไป ซึ่งเป็นพื้นที่แรกของประเทศไทย 4. การสร้างห้องเรียนรู้สำหรับประชาชนและเยาวชน เกี่ยวกับอนุรักษ์ปลาสามน้ำในทะเลสาบสงขลา ซึ่งมีเยาวชนมาเรียนรู้เป็นจำนวนมาก โดยเฉลี่ยสัปดาห์ละไม่ต่ำกว่า 100 คน 5. มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยการจัดเวทีเสวนา รวมถึงการแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี นอกจากนี้ บ้านปลามีชีวิตยังได้ขยายผลไปยังชุมชนใกล้เคียง เป็นผลให้เกิดบ้านปลาหมายเลข 10 ขึ้นที่ตำบลชะแลอำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา